พามาพบกับสินเชื่อดิจิทัลกันบ้าง ทีนี้ในยุคนี้เนี่ยสามารถสมัครออนไลน์ได้ แล้วก็อนุมัติได้ไวแถมสมัครได้กับทุกอาชีพ ที่สำคัญไม่ใช้สลิปเงินเดือนในการสมัครด้วย แล้วเขาใช้อะไรกัน ก็ statement นี่แหละที่คุณมี แล้วก็รายได้ก็ไม่ต้องเยอะอะไรมากนัก คุณก็สามารถจะได้รับการอนุมัติเป็นแสน ถามว่ามีการเช็คบูโรก็จริง แต่ว่าคนที่ติดบูโรเขาก็กู้ผ่านมาแล้วด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ใครที่รู้จักสินเชื่อตัวนี้แล้ว มารู้จักให้ลึกกว่านั้น เพราะว่ากลางปีแบบนี้ เขาอัปเกรดใหม่แล้วก็อยากจะแจ้งให้ทราบ ถามว่าผ่านง่ายไหม ใครผ่านก็ว่าง่าย ใครไม่ผ่านก็ว่ายาก ซึ่งจุดนี้ไม่การันตีดีกว่า ขอการันตีว่าถูกกฎหมายไม่ต้องค้ำ แถมถ้าคุณไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร ไม่มีการคิดดอกเบี้ย ซึ่งโดยรวมแล้วสินเชื่อดิจิทัลแบบนี้คือดีเลยล่ะ และเขาก็คือสินเชื่อยอดฮิตดิจิทัล Rabbit Cash อัปเดตเลยว่า สมัยก่อนคนที่จะไปสมัครสินเชื่อ Rabbit Cash เนี่ยจะทำได้สองรูปแบบ ก็คือเป็นสินเชื่อเงินก้อนพร้อมใช้ แล้วก็เป็นสินเชื่อผ่อนตามใจ แต่ณขณะนี้ Rabbit Cash เองก็ปิดรับสินเชื่อเงินก้อนพร้อมใช้เอาไว้ชั่วคราว ฉะนั้นจะมีสินเชื่อเพียงตัวเดียว ณ ขณะนี้ก็คือ สินเชื่อ Rabbit Cash ผ่อนตามใจ ฉะนั้นวันนี้ก็จะเน้นลึกๆกับรายละเอียดแบบผ่อนตามใจคือดีอย่างไร นั่นคือว่าการผ่อนตามใจเนี่ยเป็นอะไรที่ผ่อนตามใจขนาดแท้ ผ่อนขั้นต่ำได้ ผ่อนไปแล้วก็เอามาใช้ได้ สามารถจะใช้วงเงินได้ตลอดอายุสัญญาแบบไม่มีหมด จะเป็นการต่อให้แบบอัตโนมัติทุกปี โดยสินเชื่อ Rabbit Cash ผ่อนตามใจตัวนี้ วงเงินก็ให้เป็นแสนเต็มที่คือสูงสุดที่ หนึ่งแสน บาท หรือจ่ายจริงตามรายได้ที่คุณมี ดอกเบี้ยก็ถือว่าแพงอยู่ด้วย แต่ก็ไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในการจ่ายขั้นต่ำทำได้ สองเปอร์เซ็นต์ แบบชิลๆ หรือประมาณ สองร้อย บาทเท่านั้น หรือในส่วน สองร้อย เนี่ยก็คือในส่วนที่คุณจ่ายไป ก็จะเป็นเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยนั่นเอง คุณจะถอนเงินเมื่อไหร่ก็สามารถจะทำได้ แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้วงเงินสินเชื่อที่คุณได้รับด้วย ห้ามเกินกว่านี้ เมื่อคุณจ่ายคืนปั๊บ คุณก็สามารถจะกดเงินนั้นออกมาใช้ได้ทันที เงื่อนไขคุณสมบัติแค่ สาม ข้อ คนที่มีสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี แล้วก็รายได้ขั้นต่ำ แปดพัน บาท ถามว่าช่องทางการสมัครง่ายมาก คุณโหลดแอป Rabbit Cash มาแล้วเนี่ย คุณสามารถจะทำเรื่องยื่นกู้ออนไลน์ได้เลย สาม step คือจบง่าย ไม่น่าจะเกิน ห้า นาที จากนั้นคุณก็แค่รอการอนุมัติก็รอตามคิว ถ้าเกิดว่าคุณได้รับการอนุมัติ ระบบก็จะแจ้งเตือนกับคุณเลยว่าคุณได้รับการอนุมัติ ในส่วนนี้คุณก็สามารถจะใช้เงินกันได้เลย แต่ถ้าไม่อนุมัติ ระบบก็จะแจ้งคุณด้วยเหมือนกันว่าคุณไม่ผ่าน ซึ่งการแจ้งเตือนก็แจ้งผ่านแอปนั่นแหละ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ